สวัสดีค่ะ Nai Sweden ค่ะ เห็นไหม ว่างไม่ได้ ตอนนี้ก็มาป่า <laughs> ถ่ายกี่ครั้งกี่ครั้งก็อยู่อยู่ในป่าเพื่อนๆค่ะมาเดินเล่นมาเดินเล่นมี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 ก็เรียกมีที่จะเดินเยอะค่ะเพื่อนๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็นที่ ติดกับ แม่น้ำเนาะ แม่น้ำบัวคลองนะเพื่อนๆค่ะเนาะ ไม่ได้เดินไกลเพื่อนๆค่ะเมื่อ เมื่อวันเสาร์เมื่อวันเสาร์ไปเดินสวนสัตว์มายัง ยังยังเมื่อยไม่หายเพื่อนๆค่ะเดินไปเจ็ดแปดกิโลเพื่อนๆค่ะ ใหญ่มากเพื่อนๆค่ะสวนสัตว์เนาะ แต่วันนี้ก็คือมามันไม่เขาเรียกอะไรทำงานเสร็จแล้วนะเพื่อนๆค่ะ ก็เลยมาเดินนะนี่อันนี้ก็จะเป็น เขาไม่ได้ปล่อยน้ำนะเพราะมัน คล้ายๆบ้านเรามันเป็นฝายนะเป็นฝายหรือว่าเขื่อนเล็กๆอะเพื่อนๆค่ะพอเขาไม่ปล่อยน้ำน้ำก็จะแห้งๆเนาะ อืม บึงบรเพชรครับเพื่อนๆค่ะแม่น้ำอเมซอนครับแม่น้ำอเมซอนเนาะ เออไม่กล้าเข้าไปกลัวเข้ขบนะเพื่อนๆค่ะเนาะอืม นี่แหละบรรยากาศเพื่อนๆค่ะแต่ก็ไม่มีเห็ด ดูแลข้างทางแล้วไม่มีเห็ดเพื่อนๆค่ะ เออนะจุดประสงค์ก็คือ หาเห็ดเออน่าเบื่อเนาะ